กินโลดเนาะ แซ่บเลย แซ่บแซ่บ เราเป็นคนมัก เนี่ย ยำหน่อใส่น้ำปูเนี่ย อาหารเหนือเป็นเมนูที่มักที่สุดเลยนะ แล้วก็แกงอ่อม มักหลาย ได้เบิด เบิดหมด อร่อยมาก นายไม่ธรรมดา แซ่บอีหลีเลย มาเด้อ เหนียวข้าว เมื่อกี้รถถ่ายคลิป ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ ถ้าบ่ได้อ่านคอมเมนต์แหม แซ่บค่ะ ยำหน่อใส่น้ำปูนี่เลิศ เลิศเลิศ ซื้อมา 40 บาท เนี่ย แซ่บแฮง เจ้าได้ไปต่อเด้อยายเอ้ย ยำอร่อยมาก <laughs> บักเขือหน่วยใหญ่กว่าปาก พากันเฮ็ดหยังกินแลงเนาะค่ะ ไลฟ์สดตอนนี้ประมาณ 4 ทุ่ม 4 ทุ่ม 35 4 ทุ่ม 40 เนาะ มาเด้อผู้ใดบ่ทันได้กินแลง คนที่กำลังเลิกงานก็มาค่ะ หรือว่าผู้ใดมาเห็นคลิปไลฟ์สดนี่พากันเห็นตอนจักโมงคอมเมนต์ได้เด้อค่ะ คอมเมนต์ได้นะคะ เห็นคลิปนี้ เห็นไลฟ์นี้ตอนกี่โมง ขอผู้ละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หน่อยเลยค่ะ ชู่ๆก็ไม่ได้เอามา แซ่บแซ่บ บักเขือกินกับแจ่ว แซ่บ แจ่วปลาแดกตอน ถ่ายคลิปเมื่อกี้แบตเบิด
ไข่เจียว
แม่ไลฟ์สดเนาะ
ไหนบอกที่ไลฟ์ก่อน
ไลฟ์ยูทูบค่ะ เข้าไหม เอาเก้าอี้มาไป
ไข่เจียวหนูทำเอง
เก้าอี้มาไป สวัสดีค่ะ FC